สวัสดีค่ะเซลล์เดือนฮอนด้านะคะ วันนี้เดือนจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการพับเบาะของรถยนต์ Honda City Hatchback ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเดือนจะมาแนะนำให้ดูนะคะว่า City Hatchback ของเรานะคะ สามารถพับเบาะได้กี่โหมดนะคะ แล้วก็ความอเนกประสงค์ในการใช้งานความจุนะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดปกตินะคะความจุของห้องสัมภาระท้ายโดยที่เรายังไม่ทำการพับเบาะนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราไป วิธีการพับเบาะโหมดที่หนึ่งกันเลยค่ะ โหมด Utility นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะคะว่าเราจะต้องพับเบาะกันยังไงค่ะ วิธีการพับเบาะของโหมด Utility Mode นะคะง่ายๆค่ะ สังเกตสลักตรงนี้นะคะเราดึงสลักมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับเบาะลงไปแบบนี้นะคะ สามารถทำได้สองฝั่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงสลักขึ้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดันเบาะมาทางด้านหน้าค่ะ ในส่วนของความจุของโหมด Utility Mode นะคะ ก็จะมีความจุนะคะ แปดร้อยยี่สิบ ลิตรนะคะ สามารถจุสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปโหมดที่สองกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่โหมดที่สองกันบ้างนะคะ ทอโหมดค่ะ ในส่วนของทอโหมดนะคะ เราก็จะเป็นการวางวัสดุหรือสิ่งของทรงสูงนะคะ สามารถ จุได้ที่ของความสูงนะคะ ได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับเบาะกันค่ะว่าเราจะทำต้องทำยังไงนะคะอันดับแรกนะคะ เราดึงสลักด้านล่างนะคะ ตรง ขาตั้งตรงนี้ค่ะขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วก็กดตัวนี้ลงค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถทำได้ทั้งสองฝั่งเลย สามารถวางของทรงสูงได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปโหมดถัดไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาที่โหมดที่สามกันบ้างนะคะ จะก็จะเป็นในส่วนของโหมดลองโหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวิธีการพับเบาะของเรานะคะ เป็นยังไง ในส่วนของโหมดนี้นะคะ ก็จะมีความจุอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะคะ โอ้โทษทีค่ะ สองพันหกร้อยแปดสิบมิลลิเมตรค่ะ วิธีการพับนะคะ ก็คือดึงดึงสลักตัวนี้ค่ะลงมาแบบนี้ ก่อนนะคะ เราต้องพับพนักพิงด้านหลังลงก่อน แล้วก็ แล้วก็เดินมาที่เบาะโดยสารตอนหน้าค่ะ เราดึงนะคะ ดันเบาะมาหน้าสุดเลย แล้วก็ กดเบาะลงไปค่ะ ก็สามารถวางของในส่วนของ ทางยาวได้นะคะ อันนี้นะคะเราสามารถ วางตัวในส่วนของ surfboard นะคะได้เลยค่ะถ้าเราอยากให้ของเสมอกันนะคะ เราสามารถถอดพนักพิงเบาะนะคะ ตัวนี้ออกเพื่อที่วางของได้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปโหมดถัดไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ มาที่โหมดสุดท้ายนะคะ โหมด Refresh Mode ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการพับเป็นยังไงค่ะอันดับแรกนะคะ เราต้องถอดพนักพิงศีรษะตรงนี้ออกนะคะ ถอดออกเลย แล้วก็เลื่อนเบาะมาที่ด้านหน้าสุดเลยนะคะ แล้วก็กดเบาะลงไปค่ะ แบบนี้ ทำได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเดินจะไปพับอีกด้านหนึ่งให้ดูกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการพับเบาะอีกหนึ่งด้านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาพนักพิงเบาะออกอ้อโทษทีค่ะ พนักพิงศีรษะออกนะคะ แล้วก็ดันสลักแล้วก็กดลงไปเหมือนเดิมค่ะ อ๋อโทษทีค่ะ เราต้องเลื่อนเบาะไปด้านหน้าสุดด้วยนะคะ แล้วก็กดลงแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ การพักผ่อนให้เราด้วยนะคะ ข้อดีของโหมด Refresh Mode ของเรานะคะ ก็ เผื่อเวลาเราเดินทางไกล แล้วเราเหนื่อยค่ะ เราก็สามารถพับเบาะแบบนี้เพื่อพักผ่อนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดือนก็มี วิธีการพับเบาะของรถยนต์ Honda City Hatchback มาแนะนำเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ